Hello สวัสดีนะครับผมโนสงกรานต์วันนี้ผู้ชมนะผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดหนึ่งจุดหกจุดสี่กันต่อนั่นเองครับผมนะฮะผมกลับมาแล้วท่านผู้ชมผมกลับมาเล่น
คุณผู้ฟังคะครีมกันแดดผิวแก้จากเลซัวใครใช้ใครก็ชอบใครใช้ใครก็ติดใจ
Minecraft แล้วนะวันนี้ท่านผู้ชมนะฮะผมจะไปหาดินแดนน้ำแข็งนั่นเอง
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่อยากจะหน้าดูสว่างดูหน้ากล่องแบบไม่หนา
ซึ่งถามว่าเราหาดินแดนน้ำแข็งมาทำไมตอนนี้นะฮะน้ำแข็งเป็น
หน้าไม่ลอยหน้าไม่วอกนะคะเพราะว่า
วัสดุอุปกรณ์ที่สามารถก่อสร้างได้นะทางทาง Nether ก็ได้นะฮะ
ตัวนี้เนี่ยนะคะเวลาที่ใช้เนี่ยเกลี่ยลงไปที่ผิวหน้าแล้วก็
ส่วนผมยังไม่มีแหล่งขุดน้ำแข็งเนาะทำเพลงท่านผู้ชมเราว่า
ให้ผิวที่ดูเนียนดูผ่องแล้ว
เราไปกันเลยดีกว่านะฮะเนาะ
ลองใช้สูตรที่เขามีการเพิ่มสารสกัดจากไข่มุกน้ำแร่แล้วก็โจโจบา
โอเคฮะ ฟึบ บินไปเลยฮะท่านผู้ชมตะวันตกเฉียงใต้
เพิ่มมากขึ้นตัวนี้คุณฟังคะทาทับเครื่องสำอางระหว่าง
ลบพันกว่าเลยอะไกลมาก อ่ะยาวๆครับวันนี้
เพราะมันบางเบาจริงๆไม่ได้ว่ากันแดดกันน้ำแล้วก็กัน
อีปะควาอะ Snowland โอเคฮะ โอ้ my god สเกรฮะดินแดนน้ำแข็งท่านผู้ชมเรามาถึงแล้วนะฮะบินใช้เวลาสามนาทีผมนึกว่าจะไกลกว่านี้ซะอีกเอาผมว่าผมเปลี่ยนจุดดีกว่า
กันได้นะคะ สมุนไพรเขากวางอ่อนมีทั้งสูตรดั้งเดิมและสูตรเพิ่มธรรมชาติ
มาเปลี่ยนมาตรงแถวไหนดี เอามาเราว่าเรามาทางฟาร์ม snowy ตรงนี้ละกันนะฮะเออไม่ใช่ดิฟาร์มหิมะโทษทีเออไม่ใช่ดิฟาร์มน้ำแข็งเออ
ไม่ว่าจะเป็นชนิดน้ำหรือว่าชนิดแคปซูล ที่ทำเพื่อเสริมเพื่อบำรุงร่างกายนะคะ หลายหลายคนที่ทานอยู่แล้วก็คงจะได้คำตอบส่วนใครที่
ทางฟาร์มน้ำแข็งตรงนี้ละกันเนาะ Y หกสิบสี่นะฮะตัว U
อยากจะให้คนใกล้ๆตัวนะคะ
อ่าฮะเปลี่ยนเป็นสี aqua
ได้ทานได้บำรุงสุขภาพเหมือนเหมือนกันอย่าลืมติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านกันได้ค่ะ
ice farm ละกัน ฟาร์มน้ำแข็งโอเค
ผลิตภัณฑ์ปิดผมขาวสู่ธรรมชาติจากเลชัวเป็น
จากนั้นก็เราก็ถางพื้นที่กันเลย จากที่เวลาผ่านมาชาติเศษผมได้เคลียร์พื้นที่ไปแล้วและผมเพิ่งรู้ตัวว่าตรงนี้มันก็มีพื้นที่ให้เราทำฟาร์มอะโดโอ้ตรงนี้มีพื้นที่โล่งจะตายแต่ผมต้องไปทำไมผมต้องไปเสียเวลาขุดเมื่อกี้ด้วย ตรงนี้พี่ที่โล่งตั้งเยอะตั้งแยะฮะผมใช้เวลาไปขุดตรงนู้นยี่สิบนาที
เลยนะคะ
อ่ะโอเค
ฉะนั้นตอนที่ล้างเนี่ยสามารถที่จะนวดผิวหน้าเพื่อผ่อนคลายผิวหน้าแล้วการนวดเนี่ยนะคะ
เรียบร้อยตรงนี้ขาดอีกเหรอ เออ ขุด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 
ยังเป็นการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดี
นึกว่าจะทำฟาร์มน้ำแข็งมันจะทำไม่ part ไม่นานนะแต่มันก็นานมาเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอะตอนนี้นะฮะ
บริเวณผิวหน้าก็จะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งค่ะ และที่สำคัญตอนที่คุณผู้ฟัง
ที่ระยะเวลาที่ผมอัดตอนนี้เนาะ
นวดน้ำโฟมลงบนผิวหน้า มอยเจอไรเซอร์โฟมสูตรนี้นะคะอย่าลืมว่า
โอเค เฮ้ยผมลืมไป บล็อกน้ำแข็งอะมันวางบน trapdoor ไม่ได้ผมต้องกลับไปบ้าน
มีสารสกัดจากธรรมชาติทั้งน้ำแร่น้ำนม
ผมลืม
สารสกัดจากรวงผึ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลับ
นมผึ้งแล้วก็วิตา ตามินอีที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าของคุณอีกด้วย
ผมไม่ต้องกลับ ผมม
คีวามรู้สึกหลังล้างหน้านอกจากผิวหน้าจะไม่แห้งตึง
ถังน้ำในนี้ใช่
ผิวนุ่มผิวลื่นแล้วเนี่ย
โอเค
ยังเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ
ผมมีถังน้ำอยู่
ช่วยรักษาสมดุลของผิวไม่ให้ผิวสูญเสียน้ำหล่อเลี้ยงผิวที่ทำให้ผิวแห้งหรือว่า
มา อ่าฮะตักน้ำมา โอ้ของเต็ม
ผิวตึงผิวกระด้างเกินไป เพราะผิวหน้าไม่ใช่กระเบื้องเคลือบ
โอเคฮะ
ไม่ใช่ถ้วยจานที่หลังล้างแล้วเนี่ย จะต้องให้ความรู้สึกแห้งความฝืด
มาตรงนี้
เหมือนเวลาเราเช็คว่าจานสะอาดไหมจานจะต้องแห้งต้องฝืดยังไงก็อยากให้คุณผู้ฟังลองใช้กันดูนะคะการล้างหน้าที่ทำให้ผิวแห้ง
ต้องการบล็อกก่อสร้างนิดนึง บล็อกก่อสร้างเอามา
ผิวตึง ผิวกระด้าง
ปึ๊บปึ๊บ
ผิวลอกๆเป็นขุยเนี่ย แสดงว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้
อันนี้เราก็วางไปนะฮะหรือเปล่า ได้หรือเปล่า อันหนึ่งนะฮะ ไหนดูดิ เอ้ย ได้ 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 วงจรมันตรงนี้ได้ โอเค จากนั้นก็ต่อรออะไรอยู่ล่ะ ต่อวงจรเลยฮะ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ไม่ จึ๊บ จึ๊บ โอเค อันนี้เราก็ต้องขุดอีก อ่า เราไม่น่าจะใช้น้ำแข็งเยอะอะไรกว่านี้นะฮะ แค่นี้น่าจะพอแล้วเนาะ มาตรงนี้เก็บของไปก่อน ของเต็มอีกแล้วฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องปิดไปก่อน เดี๋ยวไฟมัน เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะสลับวงจร จะเปิดเป็นปิด จะปิดเป็นเปิด เราไม่เอา ปิดไปก่อน เอ๊ะ หรือว่าเราไม่ต้องปิด เออ เราไม่ต้องปิด เราไม่ต้องปิด เราต้องเปิดมัน โอ้ my god ตรงนี้ monster โคตรเยอะเลย มาดิฮะ ผมต้องขยายท็อตด้วยอ่ะ ขออนุญาตไปขยาย อันนี้แป๊บนึง ต้องไปขยายอาณาเขตละ เพราะว่า monster เยอะเกิน เยอะเกินไป นั่นหลังตรงนี้อันตราย อันตราย โอ้ ถ้าดูจากแผนที่แล้วซอมบี้เป็นส่วนใหญ่แฮะ น้องเขียวไม่เอา ผมอยากลง mod ที่ที่เปลี่ยน monster พวกนี้ให้ให้เป็นผู้หญิงโลลิจังเลยนะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงโลลิจะแบบจะน่ารักไปเลยอะ่ะ มันก็มี mod แบบนั้นอยู่นะฮะ อ๋อกับดัก ไม่นะ ต้องขยายอาณาเขตก่อน ไม่งั้นไอ้พวก monster พวกนั้นมันมารบกวนพวกเราแน่ๆนะฮะ ปัก โอ้ยลูกซอมบี้ อีตัวอันตราย ตายซะ ตัวอันตราย ตัวอันตราย ฆ่ามันก่อน โอ้ เร็วก็เร็ว hitbox ก็เล็ก ตัวอันตรายฮะ เออปักทอดดี ปักดีเฮ้ย สงกรานต์ ปัก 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 แล้วก็สุดท้าย โอเค ได้แค่นี้ฮะ ทอดเรามีแค่นี้เองเหรอ เอ้ยหน่อยนะ ผมมีถ่านในนี้อยู่ ผมจำได้ ผมมีถ่านอยู่ไม่ใช่เหรอ ไอ้ซอมบี้นี่น่ารังเกียจวะเฮ้ย มานี่ดิ ปัง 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 ตายไปซะ น้ำ อ๋อ ไม่ต้องลงน้ำ นี่ไม่ถ่านอยู่ใช่ไหม โอเค ผมไปโอไปของเอาไปคราฟหมดละ อ่ะ แล้วว่าเรามาทำฟาร์มของเรากันต่อดีกว่านะ ล้อมกรอบเลย
เจ้า อ๋อที่เดียวนี่จะรอน้อง น้องฮือน้องเขามาพอก่อนเอี้ยก้า เออ
โอเค อ่า เสร็จแล้วฮะ แล้วถ้าถาม
อ๋อติดล็อกมาเนาะ
มันจะมีเราจะมีสองระบบฮะ คือระบบ อ่า ระบบอะไรวะ ระบบปล่อยน้ำสองข้างเนาะข้าง
เดี๋ยวนี้น้องมัน
ระบบปล่อยข้างน้ำข้างแรกก็คือปล่อยให้เป็นน้ำแข็งอีกข้างนึงก็คือปล่อยให้มันให้แยกเก็บของนะฮะ
มาบ่ได้อ่ะมันอยากได้อ่ะบ้าใกล้ไปพอเนี่ย
อ่ะ ปล่อยข้างนึง
คือน้องอยู่กรุงเทพเลย
ปิดตรงนี้ แล้วก็
เออ
ไม่ได้
แต่เดินทางมาก็ลำบากเนี่ยพี่จะแย่เลยดีอยากได้อยู่อยาก
ไหนดูดิเอาไงดี
ต้องคุยกันอย่างมันต้องปรึกษาหารือกันก่อนเนาะ
อันนี้เราจะทำระบบอีกระบบหนึ่งแยก มันจะเป็น มันจะ
เจ้า ถ้ามาได้โครงการนี่โครงการอื่นก็ยังมีก็คงจะได้เนาะ
มันก็ เออ ช่างมันเถอะ ผมว่ามัน ผมว่าผมไม่ทำระบบเก็บอัตโนมัติละกันนะฮะ
อยากได้อยู่ก็ต้องรอเหตุการณ์น้องก่อนเนี่ย
อ่ะ คือก็จะทำ ทำได้แหละ เดี๋ยวนะ ผมไปเช็ค มันต้องไปเช็คข้อมูลก่อนเนาะ เดี๋ยวผมมา เอ่อ ผมไม่ เอ่อ เมื่อกี้ผมไม่ต้องอันนี้ก็ได้ ผม ผมต้องเอาวงจรแยกกัน
ตัวเนี้ยขายในตลาดเจ้าโต๊ะแคบหมู
ต้องเอาวงจรแยกกันฮะ อันนี้ทุบออก
ยัง ตัวนี้ก็งดงดไปก่อนมันขายมาได้ค่ะ
ผมต้องเอาวงจรแยกกัน
อืมบ่มีคนซื้อ
อ่ะ ได้แล้วสินะ โอเค ได้แล้วใช่ไหม อ่า ได้แล้ว ใช่ไหม โอเค กว่าจะได้ ฉะนั้นเราก็วางน้ำไปเลยนะฮะ น้ำตรงนี้ต้องวางทีละถัง เอ๊ะ หรือเปล่าวะ อ๋อ โอเค วาง วางเว้น วางเว้นนะฮะ แล้วก็วางไปเรื่อยๆ โอเค ขออนุญาต fast forward ภาพครับผม อ่า เสร็จสักที เรา เราลอง เรา เราลองเปิดเป็นน้ำแข็งเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ฉะนั้นน้ำสองที่ก็จะไหลมารวมกันกลายเป็นน้ำ infinity โอ้ เสร็จสักที ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนั่นเองนะฮะ ตรงนี้อ่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ อืม ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆละ เราก็ต้องทำรูอย่างนี้ สะกิดหน่อย เรายังไม่ให้กลายเป็นน้ำแข็งตอนนี้พวก อ่ะ ขุดก่อน นี่มัน โอ้ ฟอร์จูนขุดเลย ไม่ ยังไม่ต้องการน้ำแข็งตอนนี้ อืม เอาไงดีเนี่ย ให้มันให้น้ำมันเสถียร อ่ะ แล้วก็ขุดออก โอเค โอเคฮะ เราต้องรอให้เขาเป็นน้ำแข็งก่อน เว้นแต่ว่าเรา เราอุดเขาก่อน เราต้องอุดเขาก่อนเลย ไม่ให้เขาเป็นน้ำแข็งตอนนี้ อุดเขาก่อน ทีนี้ก็ขุด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดก่อน ปิดก่อน เออว่าท่านผู้ชมผมลืมไปน้ำมันไหลได้แปดบล็อกฮะ ทำให้ฟาร์มเราต้องกว้างแค่แปดบล็อก โอ้ ต้องแก้ฟาร์มเลย ผมต้องแก้เดี๋ยวนี้เลย ผมลืมไปว่าน้ำ เอา redstone มา เอา เอ่อ สวิตช์มา แล้วก็เอา เอ้ย ของเก็บ redstone เอ่อ สวิตช์ แล้วก็อันนี้ อ่ะ อย่างนี้ อืม ผิดด้าน โอเค อ่ะ โอเค เออ จะเสร็จละ เปิดน้ำตรงนี้ก่อน มาเปิดน้ำมาตรงนี้ สิ้นสุดตรงไหนก็ขุดตรงนั้น น้ำไหลมาตรงนี้ ก็อย่างนี้ วางกล่อง ถูกหรือเปล่า เช็คอีกที โอเคฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ฟาร์มน้ำแข็งของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ยน้ำเออ ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมฟาร์มน้ำแข็งของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมเนาะ ฟาร์มนี้ผมใช้เวลาทำสอง สองชั่วโมงฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับผม